โคมไฟ Highbay โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่สไตล์โมเดิร์น ติดออกมาแล้วสวยงามขนาดไหนไฟสว่างขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ มาดูอุปกรณ์ที่ได้รับในกล่องกันเลยครับ จะมี Remote มีถ่าน สาม เอ สองก้อน แล้วก็มีน็อตยึดแผง แล้วก็มีห่วง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นเกลียวนะครับไฟของเรานะครับ ด้านหลังก็จะเป็น heat sink แล้วก็นี่ด้านหน้านะครับ มีกระจกกันฝุ่นด้วย มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านหลังก็จะมีสายไฟขายึดแผงมาให้นะครับ เรามาดูสเปคตัวโคมไฟกันเลย ตัวโคมไฟรุ่นนี้นะครับ หน้าปัดเป็นกระจกนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีเลยนะครับ ก็จะกันแมลงเข้า กันฝุ่นละออง กันน้ำนะครับ เป็นงานโชว์เลยนะครับ เป็นงานโชว์ได้ด้วยนะครับ ข้อแตกต่างเลย ถ้ารุ่นอื่นนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะคล้ายๆ เป็นจานออกมา เป็นอลูมิเนียม แต่รุ่นนี้นะครับทำออกมาให้กระชับนะครับ กระทัดรัด น่าใช้มากขึ้น แล้วก็ตัว reflector นะ สังเกต reflector ตัวนี้จะเป็นตัวสะท้อนแสงให้กระจายแสงได้สว่างมาก แล้วก็ตัว แอล อี ดี เป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะ มีเม็ด แอล อี ดี สองร้อยเก้าสิบหก เม็ด แอล อี ดี นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะ ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ เป็น heat sink นั่นเองนะครับ ระบายความร้อน แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะพ่นดำนะครับ พ่นสีดำกันสนิม สายไฟอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็ด้านนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับ เป็นเขี้ยวเดียวนะครับ เป็นเขี้ยวเดียว ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านหน้านะจะเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกเลย แล้วก็ตัวกรอบนะครับ กรอบก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่เป็นแผงแบบโพลี สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็สายไฟ สายไฟยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขายึดนะครับ ขายึดแผงนะครับ สำหรับการประกอบใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ เรานำสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาจ้ำเข้ากับสายไฟของโคมไฟ Highbay นะครับ ตัวนี้จะเป็นแจ็คแบบเขี้ยวเดียวนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยไม่ยากนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ด้านนี้นะครับ อย่าลืมหมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเพื่อให้แน่นขึ้นนะครับ เพื่อให้แน่นขึ้น แบบนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็เราก็นำตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตมีห่วงนะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวโคมนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาไว้แขวนแบบนี้เลยนะครับ เราก็นำไปติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งแล้วก็ดูแสงตอนกลางคืน ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณระเบียงนะครับ ผมก็ติดเข้าไปหนึ่งโคมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าปิดไฟแล้วจะเป็นยังไง ปิดไฟแล้วมืดมากเลยนะครับอลองเปิดดูครับ โอ้ไฟสว่างจ้าเลยนะครับ รูปทรงสวยงามแล้วก็สว่างสวยงาม น่าใช้มากๆเลยครับ โคมไฟ Highbay โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่สไตล์โมเดิร์นตัวนี้นะครับ ก็ได้ออกแบบพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้ใช้แทนรุ่นเก่านะ ถ้ารุ่นเก่านะครับ ท่านใดที่เคยใช้ก็จะเป็นทรงฝาชีใหญ่ ๆ นะครับ ที่เป็นขอบอลูมิเนียมใหญ่ ๆ นะครับ ตัวนั้นแล้วก็ไม่มีกระจกครอบ รุ่นนี้นะครับก็ออกแบบมาให้เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ แล้วก็ตัวเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีกระจกครอบด้วยกันฝุ่นกันแมลงนะครับ เราใช้งานแทนไฟบ้านที่เป็น แอล อี ดี หลอดเดิมได้เลย แล้วก็ติดตั้งในห้องรับแขกห้องนั่งเล่น ตามระเบียงนะครับ ไม่ว่าจะติดที่บ้านที่สวนตามรีสอร์ทนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้รูปทรงสวยงามด้วยนะครับ เป็นไฟประดับได้เลย ท่านใดสนใจไฟดีๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่พี่กมลร้าน LEDMASTER นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ